เราทุกคนที่ <coughs> มีความปรารถนาที่พระนิพพาน ในการปฏิบัติธรรม จะต้องเรียนรู้ ในเรื่องตัวราคะนี้ ให้ละเอียดลึกซึ้ง อย่าเข้าใจเพียงผิวเผิน ชิ้นใหญ่ๆไม่ได้ ต้องเข้าใจ ลึกซึ้ง อะไรที่เป็นราคะเราจะต้องรู้จักมันทุกด้านทุกหน้า เพราะอำนาจ ของราคะนี่แหละ ที่ทำให้สัตว์โลกทั้งหลาย ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็เพราะตัวราคะ เป็นตัวแม่ใหญ่ ถ้า ผู้ใดมีราคะ ลดน้อยลงไป ผู้นั้น ก็จะเป็นผู้ที่ เบาเบากายเบาใจมาก จนกว่ามันจะหมดไปได้ เพราะอาศัยวิปัสสนาญาณเป็นสำคัญ เราไม่รู้จักเท่าเขาต้องรู้ว่า ราคะมันเกิดทางไหน เพราะมันเกิดอยู่ในกามคุณทั้งห้านั่นแหละ ไม่ได้เกิดที่ไหน เกิดที่ตาเห็นที่หูได้ยิน ที่จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส เกิดจากผัสสะที่ผิวกาย ที่ได้รับ อยู่ที่นี่ไม่มาทางอื่น แต่นี้เรา จิตใจมันมุ่งอยู่แต่ว่า เมื่อเห็นอะไรชอบแล้วก็อยากจะได้สิ่งนั้น ไม่ได้คิดว่านั่นเป็นราคะ ไม่ได้คิด เพราะของสิ่งนั้นมันสวยมันงาม ชอบ ก็อยากได้ ไอ้ตัวอยากได้มันเป็นภาวะตัณหา ได้มาแล้ว พออกพอใจนั่นเป็นกามตัณหา แล้วไม่รู้เอาอย่างนี้ ที่สังเกตสังเกตดู สังเกตอยู่เรื่อยดูอยู่เรื่อย อาหารการกิน นั่นที่เกี่ยวกับลิ้น แกงที่ตั้งอยู่ที่ห้าถ้วย เราเห็นแล้วเห็นด้วยตา ตาเห็นได้ นั่นเป็นแกงเนื้อนั่นเป็นแกงไก่ นั่นเป็นแกงปลา นั่นเป็นผัด เห็นไหม แต่ใจมันอยากอะไร มันต้องการอะไรที่นั่น นี่ แกงไก่ หรือไก่ต้มข่า มันดี มันรสมันอร่อย จิตมันก็บอกว่าเอาแกงนั้นแหละ ถ้ามือก็ ไปตามที่จิตมันมันนึกนี่แหละ เขาตักเข้ามา เห็นเข้าไปก็อร่อย ไม่ได้นึก ว่าไอ้นี่ราคะ เป็นตัวราคะ มีมือไปหยิบออกมาแล้ว เพราะ ตามันเห็นมันชอบแล้วล่ะมันรู้ว่ามันเป็น <coughs> มันเป็นแกงไก่ ไอ้ต้มต้มยำไก่ มันอร่อย พอเราเคยมาแล้ว เคยกินมันมาแล้ว นี่ ของอย่างนี้ อื่นๆก็เหมือนกัน กลิ่นก็เหมือนกัน ตาเห็นรูปก็เหมือนกัน ลิ้นรู้รสก็เหมือนกัน มันเป็นราคะทั้งนั้น ถ้าเราพอใจ ให้สิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นราคะทั้งสิ้น เราไม่รู้จักที่จะละมันเสียก่อนมันมันพอใจ ถ้ารู้จักละมันเสียก่อน ความพอใจนั้นมันก็ดับ เมื่อดับแล้วก็บริโภคได้ ไม่ได้ผิดอะไร แต่ตอนนี้มันไม่ดับ มันกำลังกำลังอยากอยู่ เป็นตัณหาอยู่เป็นภวตัณหาอยู่นั่น เมื่อ เป็นภวตัณหาตัณหาไม่ดับ เราบริโภคสิ่งนั้นเข้าไป เป็นกิเลสทันที เป็นกรรมแล้ว เป็นการกระทำแล้ว นั่นดีว่า ธรรมทั้งหลาย เกิดมาจากเหตุทั้งสิ้น ถ้าดับที่เหตุก็ได้ ทุกข์ก็ไม่มี เราไม่รู้จักดับเหตุ มาคิดเอามาอิ่มแล้วต่อไปกูจะไม่เอาแล้ว ให้นั้นอร่อยอย่างนี้อร่อย มาคิดเราจะละราคะ มาคิดเอาทีหลัง ความคิดนั้นมันไม่สำเร็จ ความสำเร็จมันอยู่ที่การกระทำ ถ้าเรากระทำแล้วมันก็สำเร็จได้ การฝึกฝน จิตของเรา ให้มีสติอยู่เท่านั้น มันมีสติอยู่รอบคอบ ต่อผัสสะทั้งหลายที่เกิดขึ้น ถ้าสติเราทันเมื่อเราทัน มันมีสติทันปัญญามันก็มีแหละ ปัญญามีคู่สติ ที่เรา จะพยายามละกิเลสมันได้ ก็เพราะเหตุว่า ปัญญาไม่พอ ปัญญาไม่ทัน ที่ปัญญาไม่ทันก็เพราะสติอ่อน ขาดสติ หรือมิฉะนั้นก็เพราะความดื้อความรั้นของตนเอง อดทนต่อความอยากไม่ได้ คนที่อดทนต่อความอยากไม่ได้ก็เป็นทาสแห่งตัณหา อยู่ตลอดไป ไม่มีที่จะหนีจาก ความเป็นทาส จากตัณหาได้ เมื่อใครไม่พ้นจากตัณหาไอ้อันที่จะ มุ่งพระนิพพานนั้นไปไม่ได้ ไปอะไรทั้งตัณหามีตัณหาก็มีกิเลส จะไปนิพพานอะไรทั้งกิเลสไปไม่ได้ ให้เราเข้าใจ เราอย่าไปเสียดาย ในสิ่งที่ทั้งหมด เราจะไปเสียดายอะไรไม่ได้ ในด้านวัตถุ ต่างๆเขาเรียกว่าวัตถุกาม กิเลสกามก็ที่มันเกิดที่ที่จิตของเราเนี่ยเป็นกิเลสกาม ที่เราออกมาบวชเราออกจากวัตถุกามมาแล้ว แต่เรื่อง <coughs> การกินการอยู่เราก็ยังไม่ออกมาดอกเพราะ ธรรมชาติมีวิบากก็ต้องมีอาหาร ไม่มีอาหารกินจีนก็อยู่ไม่ได้ มันเกี่ยวโยงกัน อย่างมีอยู่ในพระธรรมบท <coughs> เพียงในจิตนึกเท่านั้น นึกในตัวราคะ เป็นนึกในตัวกามตัณหา อ่ามีอยู่ว่า <coughs> ที่นคร อ่าชื่อโสโสเรยนคร อยู่ใน อ่ากรุงสาวัตถีนะแต่คงเป็นจังหวัดหนึ่ง มีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อ โสเรยะเศรษฐี เขามีบุตรชายอยู่คนหนึ่ง เป็นหนุ่มและมีครอบครัวแล้ว มีภรรยาแล้วมีลูกสองคน ก็ ด้วยความเป็นลูกเศรษฐี ก็สักแต่ว่าเที่ยวไปเสไป วันหนึ่งก็ตอนเช้า พอขึ้นยานก็คือรถนั่นแหละรถม้าเราเหล่านี้แหละ กับสหายคนหนึ่งแล้วก็มีบริวารติดตามไปด้วย จะไปเล่นน้ำกันที่ ในลำแม่น้ำ พอดี ผ่านไปทางวิหาร ในวิหารนั้นมีพระพักอยู่ ไปพบพระ กัดมหากัจจายนะ กำลังนุ่งห่มอยู่ เมื่อตอนเย็นนุ่งห่มก็เป็นธรรมดา เอาเปลือกจีวรออก เพื่อจะไปบิณฑบาตนุ่งห่มไม่เป็นปริมณฑล เมื่อเปลือกจีวรออก พอผ่านรถมาไปนั้นก็มองเห็นรูปพระมหากัจจายนะ มีผิวเหลืองเหมือนทองคำ ความพอใจรักใคร่เกิดขึ้น อยากได้ พระมหากัจจายนะ เป็นภรรยา ดูดิ ความอุตริ หรือ ถ้าไม่ได้ พระมหา กัจจายนะเป็นภรรยา ก็ให้สีกายของภรรยาเขานั่น มีสีกายผิวกายเหมือนพระมหากัจจายนะ พอนึกเท่านั้น ไอ้เพศของตนที่มีอยู่ หายไปหมดสิ้น กลายเป็นเพศหญิงไป แล้วก็ รูปร่างอะไรเปลี่ยนไปหมด โดยความละอายต่อสหาย แล้วกับ บริวารที่ติดตาม ลงจากรถ วิ่งหนีไปเลย ที่ว่าอยู่ไม่ได้แล้วในเมือง มันเปลี่ยนเพศทีเดียวนั้น ก็หนีไปตั้งใจจะไปเมืองตักกศิลา ไปเดินไปเดินไป <coughs> พอไปพบพ่อค้าเกวียนกำลังเดินไป ก็เดินตามเกวียนก็ไปเรื่อย ทีนี้ นาย <coughs> หัวหน้าที่คุมเกวียนไปสงสัย ว่าเป็น เด็กหญิงสาวทำไมมาเดินตามเกวียน มันไม่ปลอดภัย จึงเข้ามาถาม ว่าแม่น้องสาวจะไปไหน แม่หลานสาวจะไปไหน มีธุระอะไรมาเติมรอยมาเดินตามรอยเกวียนอยู่ บอกจะไปเมืองตักกศิลา หัวหน้าคุมกองเกวียนถามว่ามันจะปลอดภัยหรือไปอย่างนี้ เราเป็นหญิงเป็นเด็กวัยเป็นหญิงรุ่นสาว ไม่น่าจะเดินทางทางดงกลางป่า บอกว่าให้ท่านขับเกวียนไปเถอะข้าพเจ้าจะเดินตามเกวียนท่านไป หัวหน้าก็ไม่ว่าอะไร เดินตามเกวียนไป เกวียนที่อยู่ตอนหลัง ก็ขับไปต่อๆกันคงเดินอยู่ระหว่าง ระหว่างเกวียนน่ะ แล้วก็ถอดแหวนมงหนึ่งซึ่งมีค่า ให้กับคนที่ขับเกวียนไปเป็นรางวัล ก็ได้ขึ้นอาศัยเกวียน คันหลังเนี่ยไป พอค้าเกวียนที่เมืองตักกศิลา เมื่อไปถึงเมืองตักกศิลาเห็น ลักษณะ ของ อ่าผู้หญิงคนนี้ สวยงามมาก ก็เลยไปบอก อ่ากับเศรษฐีผู้เป็นเจ้าของเกวียน ซึ่งมีบุตรชายอยู่คนหนึ่งยังไม่ได้แต่งงาน ว่าเห็นว่ามีรูปลักษณะเป็น ผู้หญิงที่สวยงาม น่าจะรับไว้เป็นสะใภ้ เมื่อไปบอกถึง ทางฝ่ายเจ้าหนุ่มน้นก็มาดู ฝ่ายพ่อก็มาดูก็มีความพอใจ เลยเลยแต่งงานให้ อยู่เป็นภริยาของลูกชาย ในเมืองตักกศิลา พอ <coughs> แต่งงานแล้วก็อยู่กัน มีลูก ปีปีแรกก็มีคน ถ้าปีหลังก็มีคนเป็นลูกผู้ชาย มีลูกสองคน ก็จิตใจมันเป็นผู้หญิงไปหมด นี่เผอิญ วันหนึ่งยืนอยู่บนปราสาท ของพ่อตา เห็นกองคาราเกวียน กองเกวียนมาจากเมืองสาวัตถี มาค้าขายที่เมืองตักกศิลา จำได้ว่า เป็นสหายที่ ไปด้วยกันที่จะไปเล่นน้ำ ก็เลยสั่งให้ ผู้คุมเกวียนนั้นออกให้ไปตามให้ไปบอก หัวหน้า คาราเกวียนที่มานั้นขึ้นมาพบบนปราสาท เพราะเคยรู้จัก แล้วก็จัดแจงให้พวกข้าทาสบริวาร จัด ที่นั่งจัดอาหารจัดเครื่องต้อนรับ อย่างดีให้นั่ง ฝ่ายสหาย เมื่อได้รับเชื้อเชิญอย่างนี้ก็เอะใจเอะใจว่าเอ๊ะนี่ทำไมไม่เคยรู้จักนักขี่กับเศรษฐีบ้านนี้ ทำไมจึงว่า เขาจึงต้อนรับอย่างนี้ คงจะมี ความประสงค์หรือปรารถนาอะไรสักอย่าง ก็เลยขึ้นไปบนปราสาท เมื่อขึ้นไปพบ ก็ทักหาปราศัยเพราะ โสระยะนี่ ก็ยังจำ สหายของเขาได้ดี ก็เลยถามว่านี่สหาย จำข้าพเจ้าได้หรือไม่ ข้าพเจ้าคือสหายของท่าน ที่เราไปอาบน้ำ ขี่ยานไปอาบน้ำกันนั่น ทางนี้บอกว่าไม่ใช่ สหายของข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นผู้หญิงอย่างท่าน สหายของข้าพเจ้าเป็นผู้ชาย บอกถูกแล้ว ในครั้งนั้น ฝ่ายที่ สหายนั้นเมื่อกลับไปบ้านก็บอกพ่อของ โสระยะ บอกหาไม่พบพ่อก็เอาคนมาเที่ยวค้นหาทั่วทุกหนทุกแห่ง นึกว่าตกน้ำตายหรืออะไรก็ไม่พบทั้งสิ้น เลยก็ทำบุญไปเสียแล้วทำบุญ เอาข้าวให้เป็นทานเป็นอะไรอุทิศส่วนกุศลให้นึกว่าตายไปแล้ว นี่บอกไม่ใช่ ตัวเขาเองนี่แหละเดิมเป็นผู้ชาย เวลานี้มีบุตรแล้วสองคนมาเป็นผู้หญิง ไปแต่งงานกับ ลูกเศรษฐีเมืองตักกศิลา เขาหนีมาเพราะความละอาย จะข้าวกลับไปเมืองสาวัตถีอย่างเดิม ที่เป็นผู้หญิงนั้นเข้าไปไม่ได้เพราะมีความละอาย สหายก็เลยถามว่ามันมีเหตุอะไร ที่อยู่ดีๆ เป็นผู้ชายอยู่ทำไมถึงมากลายร่างเป็นผู้หญิง บอกมีอยู่ว่าตนกระทำบาปหนักมีความคิดไม่ดี มีความคิดละลาภละล้วง ต่อพระอริยเจ้า คือพระมหากัจจายนะ คิดว่าอยากจะได้พระ หากัจจมหากัจจายนะ ให้เป็นผู้หญิงได้มาเป็นเมีย แต่ขณะที่คิดนั้นหรือถ้าเป็นไปไม่ได้อย่างนั้น ก็ให้เมียของเขาที่อยู่ที่บ้าน มีผิวกาย สวยงามเหมือนพระมหากัจจายนะ พอคิดสองข้อนี้เท่านั้น โดยผลของกรรมที่คิด อกุศล เอาเพราะราคะนั่นเอง จึงเพศของตนได้เปลี่ยนแปลงไปหมดสิ้นเป็นผู้หญิง แล้วก็มาอยู่ที่นี่ ก็มีบุตรแล้วสองคน ให้สายว่าแล้วจะให้ทำอย่างไร บอกว่า ให้สหายไป เข้าไปกราบ เรียน ต่อพระมหากัจจายนะ ว่าจะมาขอขมาโทษ ที่จิตได้ละลาภละล่วงไปนั้น ฝ่ายสหายก็รับปากว่าจะทำให้ได้ ก็พระมหากัจจายนะก็อยู่ที่ <coughs> ที่ ที่เมืองโสระยะ เขากลับไปแล้วก็ไปบอก ไปกราบขอขมาแทนท่าน ท่านบอกว่าอ่า ยกโทษให้แล้ว ท่านตอบคำเดียวเท่านั้น มาตอบคำเดียวเท่านั้น เพศของที่เป็นผู้หญิงและมีลูกสองคนนะกลับกลายเป็น ผู้ชายตามเดิม ซึ่งอยู่ตักกศิลา เมื่อสหายก็รีบกลับมาที่ตักกศิลา มาเห็นสหายของตนกลับเป็นรูปเดิมแล้ว ก็เลยว่านี่เราจะทำอย่างไรกัน ลูกสองคน นี่เขาบอกว่าเขาไม่กลับหรอก ที่จะกลับไปหาพ่อ หาภรรยาอีกไม่กลับแล้ว เพราะ รู้สึกแล้ว ว่าโลกนี้มันยุ่ง เขาเพียงคิดเท่านั้น ไปคิด ถูกกับพระอริยเจ้าก็ ผลของบาปทำให้เขาได้ผลอย่างนั้น มีบุตรสองคน บุตรเก่าสองคนรวมเป็นสี่คน บุตรเก่านั้นเกิดจากภริยา แต่บุตรใหม่นี่เกิดจากท้องของเขาเองเป็นผู้ชาย เขาก็มีความรัก แต่ว่า ทางข้างสามีก็บอกว่าเอาแต่ถึงเป็นผู้ชายแล้วก็ไม่ต้องไปหรอกให้อยู่ที่นี่แหละ ถ้าลูกมีด้วยกัน เอาไม่มีไม่ยอม บอกว่าลูกทั้งหมดนี้ยกให้ท่านเป็นผู้ดูแล ข้าพเจ้าจะ ขอลาท่านไปและไปนี้จะไม่ไปบ้าน จะกลับจะไปบวช เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเห็นว่า จะทัดทานไม่ได้ ก็เลย ยอมยินยอม พอกลับมาถึงก็เข้าทำการ ข้ามากราบขอขมา ต่อพระมหากัจจายนะ ท่านก็จัดการให้อุปัชฌาย์บวชให้ บวชแล้วก็ เพราะตนได้เห็นพิษเห็นโทษเห็นภัย ของตัวราคะ อย่างชัดเจน ไม่นานก็ได้ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณสี่ เห็นไหมอำนาจราคะ จนกระทั่งว่าไม่รู้จัก พระอริยเจ้า ไปคิดอยากได้เป็นภรรยา มันละลาบละล้วงมาก ผลของบัของจิตที่เป็นอกุศลเพียงเท่านั้น ยังให้ผลถึงขนาดนั้น เรื่องเหล่านี้ มีอยู่ว่า ตั้งแต่อดีตการมาก็มีมา ผู้ที่เป็นผู้ชาย ผู้ที่เป็นผู้ชาย แล้วก็ไป ทำชู้สู่สาวกับภริยาผู้อื่น ตายไปตกนรก แสน กว่าปี พ้นจากนรกแล้วผลของกรรมของเวร ที่ได้กระทำชู้ กับภริยาเขา ตนจะต้องมาเกิด เป็นผู้หญิงอีก ร้อยชาติ ผู้ที่ทำศีลข้อที่สาม แล้วก็ อย่างเช่นพระอานนท์ เคยทำผิดศีลข้อนี้มา พระอานนท์นี่ ทำมาเกิด เป็นผู้หญิงถึงสิบสี่ชาติ แล้วก็ อย่างผู้หญิง ที่ปรารถนาจะเกิดเป็นผู้ชาย ก็เป็นของไม่ยาก คือบำเพ็ญบุญกุศล ทำทานรักษาศีล แล้วตั้งความปรารถนาไว้ ถ้าเกิดชาติต่อไป ขอให้เกิดเป็นผู้ชาย จิตยึดมั่นในจิตที่ตั้งไว้นั้น ในผลของการทำทานหรือรักษาศีล อยู่ตลอดไป แต่มีว่า อันนี้เป็นความเห็นของอาจารย์เองว่า ถ้าจิตเรายึดอยู่ จิตมีอุปาทานอยู่คือยึดมั่น แต่เวลา ที่มันจะตาย ทำให้เกิดเสียดายเพศเดิมขึ้นมานั่นก็ลำบากเหมือนกัน เดี๋ยวมันจะไปเหว เนี่ย เดี๋ยวไปเกิดเป็นผู้ชายดี กายเป็นผู้ชายแต่ใจเป็นผู้หญิงมันมีอยู่เยอะแยะในโลกนี้ ที่เป็นเรื่องเปลี่ยนกันบ้างเป็นอะไรกันบ้างพวกเรานี่ ตัวเป็นผู้หญิงแต่ใจเป็นผู้ชาย ไอ้ตัวเป็นผู้ชายแต่ใจเป็นผู้หญิงนี่แหละ ไอ้ตรงนี้แหละเพราะเหตุว่า งานอดีตชาติเกิดมาเป็นผู้หญิง อธิษฐานหรือทำบุญทำทานแล้วปรารถนาอยากจะเป็นผู้ชายเกิดมา แต่ตอนใกล้ตายจิตมันก็หวนกลับ จิตมันนึกเสียดายเสียดายเพศ ของตนเองเสียดายเสียดายความสวยความงาม พอดับจิตไปจิตมันก็มีอยู่อันนั้น เกิดเป็นผู้ชายตามที่ปรารถนา แต่จิตทางห่วงเดิมจิตเป็นผู้หญิง นั่นแต่ที่มันยุ่งโลกนี้มันยุ่ง ฉะนั้นในการที่จะทำอะไรคิดอะไร ต้องใจให้มั่นคง ใจให้เด็ดเดี่ยว แต่เราเป็นผู้หญิง ปรารถนาจะเป็นผู้ชาย ตั้งลงไปให้มั่น ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เสียดาย ทำทานก็รักษาศีลอยู่หรือปฏิบัติธรรมอยู่ มันก็สำเร็จตามความปรารถนาได้ มีอยู่ในพระธรรมบทบอกไปทั้งสิ้น ดังนั้นในวันนี้เตือนเรื่องราคะให้เข้าใจให้ดี สอนให้มีความเข้าใจ แล้วนำไป ปฏิบัติตาม ไม่จะจำจำนึกนึกคิดคิดเอาไม่ใช่ การที่เราจะรู้ผลของ ธรรมะมันอยู่ที่เราปฏิบัติตาม ทำตาม แล้วผลมันเกิดให้เราเราได้พบได้เห็นมันเลย แต่ถ้าเราไม่ทำตามมันแล้วมันก็ไม่พบผลน่ะ ผลนั้น ต้องสะสม ต้องสะสมไว้เรื่อย เอาละเล็กเอาละน้อย จนสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป จนมีกำลังมาก อำนาจของตัณหาราคะมันก็น้อยลงน้อยลง ธรรมของเราก็สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป เมื่อธรรมสูงขึ้นถึงที่ ความสัมปยุตของธรรมมันก็เกิดขึ้น การที่เราจะละ สังโยชน์ได้ก็อยู่ที่ธรรมสัมปยุต อยู่ที่นี่ไม่ใช่อยู่ที่อื่น ฉะนั้นเราอย่าลืมอันนี้ ตัวราคะเป็นตัวสำคัญ จงพยายามกำจัดให้ดีที่สุด ให้มีสติ รวดเร็วที่สุดที่จะทันกับ ตัวกามตัณหา ตัวราคะ ตกลงไปนี้